ที่นี่เขาเสิร์ฟสไปร์กันนะคะ
Pray all goes well with my heart shoulder surgery ค่ะ
สตรอ
การผ่าตัดแบบ Onedaysurgery นะคะ บอกเนยนัดแต่เช้าเลยค่ะตีห้าหกโมงเลย ว่าจะมาเกษียณสำราญที่อเมริกาเลยไม่ได้พักวันแรกเนี่ยที่เรามาผ่าก็ประทับใจกันชิวๆเลยค่ะ จ่ายเพิ่มซื้อประกันสุขภาพเนาะทั้งหมดมัน หมื่นสามพัน ดอลลาร์ก็จ่ายเพิ่ม สามพัน แล้วก็ว่าเออดีมันเร็วทันสมัยนะคะ คุณหมอคุณพยาบาลก็โทรแจ้งนะคะ แล้วก็มีรายงานเคสเป็นระยะระยะ แล้วก็ได้กลับบ้านเร็วค่ะ แผลผ่าตัดก็เล็กแบบสองกล้องนะคะ แต่ว่าพอกลับบ้านสิคะ Day สอง Day สี่มาเนี่ย ปวดแทบช็อกเลยค่ะ แล้วก็พาไปคลินิกนั้นตามคุณหมอไปตรงคลินิกนี้นะคะ จนได้ค่ะไม่ได้ยาแก้ปวดสักที น่าจะช็อกเลยค่ะ ความดันเคยได้เข้า อี อาร์ เลย แต่ได้ยาฉีดแล้วก็ยังไม่ดีขึ้นอีกค่ะ ต้องไปปรับยาแก้ปวดทุกวันนะคะ แพทย์ก็พยาบาลก็โทรแจ้งทางโทรศัพท์ เราก็ต้องไปเอายาเองนะคะ พวกยาฉีดยากินค่าฉุกเฉินต่างๆ ก็ต้องจ่ายเพิ่มนะคะ ไม่ได้admit ง่ายๆเลยค่ะ เราผู้ไม่เก่งภาษาไม่เก่งขับรถเส้นทางเรื่องเอกสารอีกนะคะ ก็ต้องทำค่ะ เพราะที่ผ่านมามีแต่ปล่อยให้คุณสามีทำให้นะคะ ดีที่ว่าผ่านมาได้ก็เลยได้มาแชร์ประสบการณ์เล่าให้เพื่อนๆฟังค่ะ ยังไงเพื่อนๆมาเที่ยวมาอยู่ที่อเมริกา ก็อย่าลืมซื้อประกันสุขภาพกันไว้นะคะ เพราะว่าค่าใช้จ่ายด้านสุขภาพที่นี่ก็แพงมากค่ะ แต่ถ้าทำหัตถการพวกยาหรือว่าเข้าฉุกเฉิน เรียกรถพวกเฮลิคอปเตอร์อย่างนี้นะคะ ก็มีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้น ขึ้นจะจ่ายเท่าไหร่ก็ขึ้นอยู่กับว่าประกันที่เราเลือกซื้อค่ะ แล้วก็ต้องตรวจรักษาแต่เนิ่นๆนะคะ อย่าทนให้เรื้อรังแบบเราค่ะ แล้วเราก็ยิ่งอายุมากขึ้น ก็มีภาวะแทรกซ้อนก็จะเกิดขึ้นได้ง่าย แล้วก็เปลี่ยนไปตามอายุค่ะ ในความห่วงใยนะคะ Learn and Share วิถีชีวิตในอเมริกาค่ะ แล้วอีกอย่างก็คือต้องตรวจรักษาตรวจพบก็จัดการแก้ไขแต่เนิ่นๆนะคะ หรือถ้ามีอาการเบื้องต้นเนี่ยซื้อยากินรักษาให้เร็ว ก็จะมีค่าใช้จ่ายที่ถูกกว่าค่ะ ประมาทเกินไป <laughs> คิดว่าจะแข็งแรงเหมือนหนุ่มๆ การผ่าตัดเนี่ยค่ะการ healing ของร่างกาย
ต้องการอะไรไหมรู้ไหม ดูการดูแลของนี่
มันก็เปลี่ยนแปลงนะคะ
โอ้โหหนาวไหมอยากได้อะไรไหม เขาจะห่มขาให้อืม